สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ตู้ พี เอส พี เอส สิบสอง นิ้วของ โมซาวเทค นะครับ เราจะมาประกอบ นะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นสแตมป์รหัส เครื่องนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ใช้ดอกปากใหญ่นะครับ ปากใหญ่ อันนี้นะครับ ดูสรีระรอบๆนะครับ ก็จะมีมุมเฉียงอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่เราใช้มากว่า สิบ ปีนะครับ ก็มีที่เจาะรูสำหรับขาตั้งให้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่ ใส่เพจหลัง แล้วก็มีหูหิ้วด้านข้างนะครับ ทีนี้เรามาดูชุดคิดนะครับ ชุดคิดก็ จะประกอบด้วยแผ่น ต่างๆนะครับ แผ่นต่างๆ ดังนี้ที่เห็นนี่ก็คือแผ่นใส่ดอกนะครับ แล้วก็ แผ่นนี้เป็นแผ่นใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่ แล้วก็มีประกบข้างซ้ายขวานะครับ ฝาข้างนะครับ ซึ่งจะมีเจาะรูอยู่ด้านหนึ่งนะครับ อันนี้แผ่นเฉียงนะครับ อันนี้แผ่นเฉียง แผ่นมุมเฉียงนะครับ เราจะตัดมุม สามสิบ องศาไว้ให้นะครับ แล้วก็แผ่น แผ่นปิดหลังนะครับ ก็จะมีมุม สิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะใส่ตัวกั้นห้อง กั้นห้องก่อนนะครับ กั้นห้องก่อน ตัวนี้จะมีความลึกอยู่ประมาณหก หก หกถึงแปดเซนนะครับ หกถึงแปดเซน อันนี้เราจะประกอบไว้ก่อน ก่อนที่จะเอาไปเข้ารูปนะครับ ก่อนที่จะเอาไปเข้ารูป เสร็จแล้วก็จะมาประกอบฝาข้างนะครับ ซึ่ง การตัดนะครับ ได้ถูกคำนวณมาอย่างพอดีแล้วนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ จะต้องทากาวลาเท็กซ์ทุกครั้งนะครับ กาวลาเท็กซ์นี่จะเป็นตัวดูดนะครับ จะเป็นตัวดูด นะครับ มันเป็นไม้บางนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวช่วยในการ บีบจับ หรือ จะอัด ก็ไม่ว่ากันนะครับ หรือจะใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เมื่อยิงฝาข้างเสร็จแล้วนะครับ ดูไปก่อนนะครับ ดูไป ทีนี้ก็ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ทุกขั้นตอนก็ต้อง ติดกาวนะครับ อันนี้เป็นการประกอบแบบพื้นพื้นบ้านๆนะครับ เป็นการประกอบแบบ บ้านๆง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ สามารถที่จะ ประกอบเองโดยสั่งชุดคิดนะครับ ให้เราตัดให้ก็ได้นะครับ แต่เป็นสูตร เป็นสูตรของเรา ผมเคยทำสูตร พี เอส ที่ท้องตลาดเขาทำนะครับ แต่ว่า มันก็จะยุ่งยากหน่อยก็ตรงที่มันมีมุมเอียงทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่าเสียงนะครับมันก็ออกมา ไม่ต่างกันนะครับ ผมเลยใช้สูตรนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันง่ายนะครับ ทุกคนประกอบได้ ความลึกของเขาก็ สี่สิบ เซนนะครับ เขาลึกถึง สี่สิบ เซนนะครับ มีพื้นที่ในการ ในการอัดเสียงนี่นะครับ แผ่นหลัง แผ่นหลังก็จะมี เราตัดทำมุมเอียงไว้ ทำมุมมุมเฉียงไว้ สามสิบ องศานะครับ เมื่อครู่นี้พูดผิดว่า สิบห้า องศา นะครับ เราทำมุมเฉียงไว้ สามสิบ องศานะครับ ซึ่งเราตัดมุมไว้ให้หมดแล้วนะครับ เราตัดมุมไว้ให้หมดแล้ว ตามที่เราคำนวณไว้นะครับ ท่านซื้อไปเนี่ย ท่านสามารถที่จะประกอบได้ยิงได้เลย หรือถ้าท่านไม่อยากประกอบท่านก็สั่งสำเร็จไปครับ ราคา ต่างกันไม่เท่าไหร่เองนะครับ ถ้าผมประกอบสำเร็จผมก็คิดค่าประกอบค่าสีนะ รวมแล้วก็แปดร้อยบาท นะ ชุดคิด ชุดคิดพันสอง หรือ ถ้าเป็นไม้สิบห้านะครับ ไม้สิบห้ามิลก็เก้าร้อยห้าสิบนะครับ รวมแล้วก็ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทประมาณนี้นะครับ สีสำเร็จเลยนะครับ มีเพจให้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตะแกรงเหล็ก ตะแกรงเหล็กท่านสามารถที่จะสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ แผ่นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่คิดกำไรนะครับ คิดตามราคาที่เราสั่งเข้ามาโดะๆนะครับ และอีกแผ่นนี้จะเป็นแผ่นเฉียงนะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง เซนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องทา ทาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ มันจะเข้ารูปพอดีเลยนะครับ จะเข้ารูปพอดีเลย นะครับ ถ้ามันเข้ารูปนะครับ มันจะ สนิทเลยนะครับ รูปก็ไม่บาดมือนะครับ ถ้าเกิดมีรอยห่างนิดนึงเราก็ต้อง อาจจะมีการโป๊สีอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอน เกือบสุดท้ายนะครับ คือการใส่หน้านะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะครับ อย่างภาพที่เห็นเนี่ยผมผมใส่ผิดข้างนะ ผมใส่ผิดข้าง เดี๋ยวมันต้องรื้อใส่ใหม่นะครับ ใส่ผิดข้าง ก็คือจริงๆปากแหลมมันต้องอยู่ตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับ ขาตั้งนะเพราะว่า เพราะว่าถ้าใส่ ปากแหลมแล้วมันจะใส่ขาตั้งไม่ได้นะครับเนื่องจากมันจะไปชนกัน แต่ถ้าใส่ฝั่งดอกลำโพงสิบสองนิ้วเนี่ยมันจะพอดีนะครับมันจะพอดีไม่ถึงแม่เหล็กนะครับ อันนี้ผมผมใส่ผิดข้างนะครับกลับกันนะครับเดี๋ยวต้องรื้อใหม่นะครับ เพราะว่าแต่มันก็รื้อไม่ยากนะครับเพราะว่าผมยิงไว้ คร่าวๆนะครับไม่ได้ยิงตลอดแนว เนี่ยอย่างนี้ก็ยิงยิงแค่สามจุดเพื่อเป็นการสาธิตนะครับอันนี้เป็นการสาธิต สาธิตนะครับท่านซื้อไปท่านก็จะ ประกอบแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ ส่วนการเก็บการ โป๊สีนะครับก็ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยทีเดียวเพราะว่าทุกอย่างมันจะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมของมัน จริงๆแล้วนะครับก่อนจะปิดฝาหลังตัวสุดท้ายเลยนะครับจะต้องอดูมุมก่อนมันได้ไหมมันมันล้นไหมนะครับ ถ้ามันล้นก็ต้อง ก็ต้องเจีย ต้องต้องปั่นกระดาษทรายลงหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันเสมอขอบพอดีนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่คือคือปิดปิดตัวสุดท้ายนะครับ ปิดตัวสุดท้าย ส่วน เบ้าที่จะใส่ เบ้าที่จะใส่ หูหิ้วนะครับ ท่านจะใส่เบ้าเหล็กหรือว่าจะเอาไม้ปิดเลยก็ได้นะครับเพราะตู้สิบสองนิ้วไม่หนักนะครับสามารถที่จะปิด ปิดแล้วก็เอา หิ้วตรงร่องได้เลยนะครับ นะครับ มันจะเข้าสนิทพอดีเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะ เราจะตัดไม้ไม่เข้ารูปนะครับเนื่องจากว่าเราใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการวัดมุมแล้วก็ในการสั่ง สั่งพิมพ์สั่งตัดนะครับ ในการสั่งตัด นี่ต้องกดนิดหนึ่งนะครับ ปกตินะครับถ้าเกิดใครมี เหล็กสำหรับในการบีบอัดเพื่อความ หนาแน่นก็ ก็จะดีมากเลยนะครับ เมื่อสำเร็จแล้วมันก็จะได้รูปออกมารูปนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะทำได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ประกอบครั้งสุดท้ายก็คือการทำสีนะครับ รูปภาพก็จะออกมาอย่างนี้นะครับสวยๆนะครับ สวยๆนะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย